ดูสายลันนะที่นี่สายลันจะเป็นยังไงสายลันจะรอดหรือไม่รอด không người anh đi lăn lên non, ai, dừng luôn, đi đây पालवी h、oh. ộ กว้างใหญ่นะพี่น้องใหญ่มากเลยประมาณร้อยไล่นะฮะใหญ่จริงอ้าวมาอีกแล้วพี่น้องมาดูเจ้ารรกี้กันต่อครับวปเจะรอนไี่รอดิอ้าวอ้าวแลวโอ้ฟัน โอ้โหอ้โหอ้โวาังไง่างไงล็กกี้็กกีเอ้โอ้โอ้โอ้สดจัดเลยครับพี่น้องโอ้โกกี้นี่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนี่